It's great to be with you,
สวัสดีเราสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ
and no problems at all on the weather front
กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีก เช่นเคยใน
as we get ready for this match.
วันนี้ผู้ทีม MAN U ของเราก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
All the technical and
เปเอเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมง OVR 116 เลยเหรอ
to start with justifiable cause.
<laughs> เอาแล้วไง
It is Manchester United against Paris Saint-Germain.
สวยแล้วไง จะสู้ไหวหรือเปล่าครับเริ่มเกมเราจะฝ่ายบุกจากซ้ายไปขวาก่อนเลย
Good game. Great atmosphere inside the stadium.
ตอนนี้บอล อยู่ที่เอ็มโบโมนะ ครับบอลที่บรู
Two teams full of quality, some interesting matchups,
โน่ ดึงยึกยักยึกยักไปที่เอ็มโบโม
attractive brand of football.
ออกขวามาที่มาซาลอุยจะลองขึ้นทางขวาก่อนนะครับ มาดิอุสกุนย่าเข้ากลางไปที่อามัด ดึง อามัดจะเลี้ยงไปแต่ก็เสียบอลโดนตัดบอลมาได้อินเนสตาฟานบาเทน มาที่ อะไรวะใครวะเนี่ย
Manchester United recovering possession.
<laughs> ผมจำ ชื่อเขาไม่ได้ว่ะชื่อเขาออกเสียงยากขออภัยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้บอลอยู่ที่บูโน่โฟนันโดฟ ลากมาลูกนี้โอ้โหโดนจิ้มสไลด์ออกไปได้แล้วได้ลูกเตะมุมไหมลูกนี้โดนใครออกเราได้ลูกเตะมุมนะครับโยนย้อยๆเข้ามาแม็กควายบงติด
Lizarazu.
เคลียร์ออกมานะครับไม่เคลียร์ดิจะลากโดยฮาซาแล้วจะลากเหรอน้องๆ แพทริกดอกูอยู่นะเว้ยเฮ้ย
Iniesta.
ให้เกียรติดอกูด้วย
To play for Paris Saint-Germain.
สกัดออกข้างไป
Pressing like that will help the cause.
ตอนนี้บอลอยู่ที่ MAN U นะครับ
And the keeper with the ball.
คืนหลังมาก่อน เซเนลาเมนจ่ายแบบนี้
Noussair Mazraoui.
ได้หวาดเสียวกันเลย
Now Casemiro.
คาเซเมโลเมนู อามัด เอ็มโบโมลองกระชากเขาไม่หลงนะครับดักทางไว้แล้ว
Mbeumo. Top class defending.
นอกจาก OVR จะเยอะกว่าเราแล้วยังตึงด้วยแล้วเน็ตผมเป็นหอกอะไรวะเนี่ย
Van Basten. Now with Hazard.
ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้วว่าเขาเล่น
Now PSG moving the ball forward.
เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
What can they do from here? Can he do it to take the lead?
เอาแล้วงานจะ ไหลมาลูกนี้แม็กไวไม่หลงนะครับมัสลาอุย
Take it away.
โอ้โหจ่ายขึ้นมา
Van Basten.
ผมไม่ค่อยได้เล่นแผน 4-4-2 นะครับ
And return to Van Basten.
เวลาจ่ายขึ้นบอลมานี่คือแบบไม่ได้รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหน เพราะว่าเล่นมุมกล้องหมายเลข 5 นะ
Given away by Manchester United.
เลยไม่เห็น นะครับ
Could be. Can he put them in front?
แล้วจะโดนยิงลูกนี้สกัดออกไปได้
Timely intervention.
เล่นมุมนี้จะเหมือนกับเราดูบอลสดทางทีวีนะครับผมก็เลยชอบ แต่จริงๆ เล่นมุมหมายเลข3ดีกว่านะสำหรับมุมกล้อง
Cunha. There is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
ทดเวลาครึ่งแรก1นาที แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลา
Close.
จบครึ่งแรกนะครับแมนยูไนเต็ดเสมอ กับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่0-0ครึ่งหลังเริ่ม
So back underway with an intriguing second half in prospect.
เปเชจะเป็นฝ่ายเขี่ย บอลเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง คาเซมิโร่คุมแดนกลางอยู่เอามาเห็นไหมเอาบอกแล้วเอาอยู่ แล้วลูกนี้ทางซ้ายโล่งๆ จ่ายขึ้นไปอามัดเดียโล อามัด บูโน่ทำบอลลั่นได้ยังไงอ่ะโอ้ แววมันจะแพ้หรือเปล่าครับเนี่ย หลอกมาลูกนี้ปิงเฮ้ย เอาแล้วไง <laughs> สักไม่ค่อยดีแล้วไงเฮ้ย EA จะเล่นผมแล้วว่ะ จังหวะหน้าสิวหน้าขวานทำเป็นปิง จังหวะจะบุกทำบอลลั่นคืออะไรเนี่ย แต่ลูกนี้มันต้องได้แล้วหรือเปล่า ไม่ส่งนะครับ คนส่งรอบแรก ต้องได้แล้ว อามัดโดนสไลด์ดักไปได้ อามัดดึงกลับหลังมา อามัดใจเข้ากลาง โอ้โห จะกดยิงแล้วมันไม่ยอมว่ะ เหมือนมันกดไม่ติดอ่ะ
20 minutes.
เฮ้อ มันไม่ยอมยิงอ่ะ อะไรวะ มาเดอุสคุนย่า เอมโบโม อามัด ยิงเรียบร้อย โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไม่ชนะแล้ว แล้วรู้ได้ไงว่าจะชนะ เอางี้ก่อน <laughs> เอางี้ก่อนดีกว่า นาทีที่ 78 เองยิงไปลูกหนึ่งบอกจะชนะ เราต้องยันให้อยู่ครับ เขาจะต้องบุกเราอย่างหนักแล้ว ออกทางขวามาที่ใครเนี่ย ซัมบอต้าขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกอย่างบุก แบ็กทรงแบ็กซ้ายขึ้นมาหมด แบ็กขวาขึ้นมาหมดแล้ว แต่ก็โดนเสียบอลตัดไป ตัดบอลไปได้ เวล่า ยูเซ อ้าว แล้วผู้ตัดสินก็เป่าฟาวล์กูว่าแล้ว แมตช์นี้มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ เสียฟรีคิกนะครับ เอาโอ้โห เซนเนอร์เป็นปัดออกไปได้ เอาตัวมากันไว้แล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกันอยู่หรือเปล่า ยังเสียลูกเตะมุม มงเคลียร์ออกมาก่อน ตีลังกายิง ลำเมนยังปัดออกไปได้ เฮ้ย ลำเมนเซฟ2ลูกติด มงลูกนี้ โอ้โห โกขึ้นมามงด้วยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บโกจะขึ้นมานะครับ แต่ก็ชนะได้นะครับ เพราะว่าลำเมนเซฟ โอ้โห คลิปนี้เข้าไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ